ได้ Crv ตัวท็อปใหม่อีกคันนะครับ สองจุดสี่ EL เจ็ด ที่นั่งขับ สี่ นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ คันนี้รถมือเดียวนะครับ ไมล์ถือว่าไม่เยอะนะ ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ เดี๋ยวไปดูสภาพรับเข้ากันเลย สำหรับ Crv ที่เราเห็นคันนี้นะครับก็จะเป็นโฉม Gen ห้า นะครับ ก่อน Minor Change ก็นี่แหละเริ่มต้นปี สิบเจ็ด นะครับ จนถึงปีปลายๆก็ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขับ สี่ รุ่นท็อป ในรุ่นของเขาเนี่ยจะมีขับ สองกับขับ สี่ เบนซินดีเซลนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สภาพที่ผมถ่ายคือที่เพิ่งรับเข้ามาเลยนะเนี่ยไม่ได้ล้างเลย ราคาออกแล้วเรียบร้อยนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ออกรถ ก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ สำหรับขับ สี่ นะครับ ภายในก็จะเป็นตกแต่งด้วยลายไม้นี่ด้านข้างพวกแผงประตูอะไรพวกนี้ที่เราเห็นนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วคันนี้มีประวัติเช็คศูนย์นะครับ เข้ามาก็ถือว่าไม่โทรมนะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดขัดเคลือบสีเลย รถที่ศูนย์ Honda อมขายนะครับ ก็จะมีการปรับสภาพให้ทุกคันนะ ตรวจเช็คให้ทุกคัน แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนกลางมี แถวหลังก็มีนะครับ พวกนี้เตะเปิดได้นะครับ มี kick sensor รอยที่ดูแล้ว ขีดข่วนหลักๆ ก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เซ็นเซอร์ถอย สอง จุด ตัวกล้องมีให้อยู่แล้วนะครับ น้ำมันก็เติมไม่ถึง อี แปดสิบห้า นะฮะนี้เป็นท้ายไฟฟ้าอยู่แล้ว นี่ด้านหลัง เบาะสามแถว เจ็ด ที่นั่งไม่ต้องกลัวร้อนมีแอร์ให้นะครับ ถ้าเราจะไม่ใช้ก็แค่ ผลักคันโยกตัวนี้ไปนะครับ ก็เพิ่มพื้นที่เก็บของได้ ดูรอบๆคันเลยแล้วกันนะครับ ที่วันศาสตร์นี่ติดตั้งมาแล้วแต่ไม่ใช่ของแท้นะ ของแท้ที่ผมบอกมันจะมีหมุด อันนี้ไม่ใช่นะครับ เบาะก็ไม่โทรมนะ ภายในถือว่าสภาพดีเลยนะครับ ด้านหลังกว้างๆ ขึ้นลงสะดวกจริงนี่ เพราะว่าตัวเบาะไอตัวประตูหลังเห็นไหมครับ เปิดได้เกือบ เก้าสิบ องศาแบบนี้ขึ้นลงสะดวกเลย จริงบันไดข้างเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้นะครับอันนี้ ลูกค้าติดตั้งมาเพิ่ม จริงๆแล้วเวลาขึ้นลงเนี่ยอาจจะติดตัว บันไดข้างด้วยซ้ำนะครับ ตัวขากางเกงเนี่ยแอร์แบ็กให้มาหกใบนะฮะ นี่ภายในถือว่า สภาพดีอยู่นะครับคันนี้ รอยที่เห็นหลักๆก็ เนี่ยส่วนใหญ่ก็ตามนี้ นี่ครับอ่าเห็นละ สะเก็ดหินอะไรพวกนี้เขาเก็บให้นะครับเพราะกันชนหน้าเห็นอยู่นิดนึง นี่ไฟหน้ายังใสอยู่เลย นี่เลยกันชนหน้านะครับวันนี้ทำสีได้นะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้ามันขูดขีดเยอะอันนี้เขาก็จะเปลี่ยนพวกกันชนหน้าให้นะครับแต่ว่าที่ศูนย์ไม่มีอุบัติเหตุเข้ามาแน่นอนนะครับแล้วเก็บรอยพวกสะเก็ดหิน ตามฝากระโปรงพวกนี้ จะเห็นนะครับเขาเก็บสีให้อยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน อีกหกสิบหกกิโลดูระบบขับเคลื่อนได้นะครับอันนี้ กดที่ตัวนี้ นี่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นขับ สี่ ก็จะมีระบบขับเคลื่อนแบบนี้ให้ดูนะครับ cruise control มีอยู่แล้วไฟหน้าออโต้เป็นซีนอนมีประวัติเช็คศูนย์อยู่ รถที่ศูนย์ Honda นะครับ เช็ค ประวัติได้ทุกคันนะ ใครเข้ามาดูส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาดูกับโอมเนี่ยมันก็จะเปิดประวัติให้ดูได้นะครับ แต่ว่า ส่งตัวประวัติให้ดูไม่ได้ เพราะว่ามันติด พี ดี พี เอ นะครับเดี๋ยวนี้ เป็นข้อมูลลูกค้าเก่านะครับกินน้ำมันทั้งวัน สิบจุดแปด โลลิตร ที่เขาวิ่งมาเลยเนี่ย แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ กล้องถอยพวกนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่กะได้สามมุมมองนะครับ โยมบอกภายในถือว่าไม่โทรมนะสำหรับ คันนี้นะครับ สำหรับใครที่มองหา CRV สวยๆ สักคันหนึ่งนะครับ ลองเข้ามาดูคันนี้ได้นะครับ ประวัติดีนะคันนี้ หกแปดเก้า จัดได้เต็มฟรีดาวน์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญศูนย์ Honda ขายเองโดยตรงนะครับเขารับประกันอยู่แล้วไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ ประวัติเนี่ยตรวจสอบได้ด้วยนะครับ ใครที่จัดไฟแนนซ์เนี่ยก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีนะ ไม่มีค่าจัด อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถ ผมมีไฟแนนซ์เนี่ยวิ่งไปเซ็นให้ที่บ้านที่ทำงานเลย แล้วก็มารับรถเองแค่นั้นเองนะครับ ที่ศูนย์ขายเองโดยตรงนะ อยู่พัฒนาการอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็บางนาอีกสาขาหนึ่งนะครับ ติดต่อผมได้ตามเบอร์ด้านล่างนะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code มุมล่างด้านซ้ายมือมาได้เลยนะครับ